เธอเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เธอได้ยินในสิ่งที่เธอเคยได้ยิน แต่ตอนนี้คุณกำลังจะได้ยินทั้งหมดเช่นกัน แล้วคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์ร้อนๆเหมือนมิลินหรือไม่ คอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อยนะคะ แสงจันทร์สีเงิน สาดผ่านยอดไม้ บนดอยแม่ปิง ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า มิลินแอบมานั่งทำสมาธิ หลับตาอยู่ใต้ต้น นางพญาเสือโคร่ง ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ไหวสะท้อน เสียงกระซิบจากภูเขา เลือดบรรพชนยังไม่หยุดไหล ผีกะไม่ใช่แค่ผี มันคือพันธะ เสียงนั้นดังจากความว่างเปล่า ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงของภูตแห่งดอย ที่บรรพชนเคยบูชาเคารพกราบไหว้ เสียงที่ถูกกลบด้วยกาลเวลา และความกลัว ภานุและกรเดินมาหามิลิน และพากันชวนมิลินเดินลัดเลาะไปยังเฮือนปู่คูตา ผู้อาวุโสที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เขาเป็นหมอผีรุ่นสุดท้ายที่ยังคงอนุรักษ์รักษาพิธีโบราณเอาไว้ ปู่ตาพูดขึ้นว่า ผีกะบ่ใช่ของเห็น มันเกิดจากการผิดคำสัตย์ วิญญาณที่หิวโหย เพราะคำสาบาน แล้วบ่ทำตาม ปู่คูตากล่าวขณะปั้นธูปและขีดผงว่านลงไปที่ใบตอง ปู่เล่าว่าในอดีตมีการทำพิธีสะกดผีกะ ถ้าลากนั้นขาดพลังผีกะจะไหลย้อนกลับมาหาคนรุ่นหลังที่มีสายเลือดเดียวกัน คืนนั้นเอง มิลินเริ่มฝันเห็นภาพซ้ำๆของหญิงสาวในชุดพื้นเมืองล้านนากำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้ากองเถ้ากระดูก ข้าคือเจ้าเวียงคำ เสียงหญิงคนนั้นเอ่ย บรรพชนของเจ้าที่เคยผูกพันธะกับผีกะ เพื่อปกป้องแพร่พันธุ์ ความจริงเริ่มปรากฏว่ามิลิน เธอคือสายเลือดเดียวกับผู้ที่เคยเชิญผีกะมาใช้ ในพิธีเสริมอำนาจเลือดวงพันนั้นกลับมาปรากฏ พันธะ เดิมๆก็จะเริ่มฟื้นคืนชีพ ตัดมาทางพานุ ได้ค้นพบสมุดผูก ใบลานแบบโบราณในหีบเก่าที่บ้านปู่คูตา ข้อความขาดขาดหายหายแต่ยังพออ่านได้บ้าง ถ้าผู้สืบสายเลือดบ่ได้จบพิธีณวันเดือนดับพญาผีกะจะบ่ต้องการห่างอีกต่อไป มันจะยึดเอาเลือดของคนแทน พญาผีกะไม่ใช่แค่วิญญาณแต่คือหน้าผีกะในตำนานล้านนา ที่เคยกินใจ แม่มด จนกลายเป็นผีอมตะบนดอยแม่ปิง คืนวันเดือนดับใกล้มาถึง กลุ่มของมิลินกลับไปยัง ต้นเต้าศักดิ์สิทธิ์ ที่ฝังรากผีกะเอาไว้ ยายแสงผู้มีประสบการณ์เคยเห็นพิธีนี้เมื่อตอนยังเด็ก เดินทางกลับมาเพื่อร่วมพิธีสะกดใหม่ คืนนี้ บ่ใช่แค่พิธีมันคือการเลือกว่าไผ จะอยู่ไผจะต้องกลายเป็นภาชนะของมัน การเดินทางขึ้นยอดดอยแม่ปิงไม่ได้ง่าย ทุกคน เดินไปดินก็เริ่มยุบ พืชแห้งตายวิญญาณเร่ร่อนเริ่มโผล่มาให้เห็นเป็นครั้งแรก แบบที่ไม่ใช่ผีกะ แต่เป็นคนที่เคยสัญญาแล้ว และทำละเมิดผิดกฎ ข้าเคยอธิษฐานขอพลัง แต่ข้า ละคำสัตย์ วิญญาณหญิงสาวคร่ำครวญข้างทาง มิลินรับรู้ได้ว่า หากไม่สะกดผีกะสำเร็จ เธอเองนั่นแหละจะกลายเป็น ดังคนเหล่านี้ วิญญาณหิวที่ไม่มีวันสงบ เมื่อถึงต้นเต้ารากของมันเปลี่ยนเป็นสีดำ เสียงกระซิบของผีกะดังขึ้นรอบตัวมิลิน มิลินเริ่มได้ยินเสียงของเจ้าเวียงคำอีกครั้ง เจ้าคือสายเลือด ที่ถูกเลือกมาแล้ว เจ้าจะหยุดมัน หรือให้มินกินเจ้ามิลิน เงาวาววับของเลือดเก่า ไหลออกมาจากรากไม้ ผสมกับพื้นดิน มิลินตัดสินใจวางมือลงกลางรากไม้ และเริ่มค่ายคำสะกด ตามที่ปู่ครูตาสอนเอาไว้ ผีกะในร่างหญิงสาวปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่จะมาตามไล่ล่า แต่มันโผล่มาเพื่อต่อรองกับมิลิน จงให้ข้าอยู่ในร่างของเจ้า ข้าจะให้พลังของข้าปกป้องคุ้มครองคนที่เจ้ารัก มันกล่าวกับมิลิน มิลินเกือบหวั่นไหวไปชั่วขณะ แต่ภาพของผู้คนในหมู่บ้าน เด็กเล็ก คนแก่ ชาวบ้านที่ไร้ทางสู้ ผุดขึ้นมาภายในใจของมิลิน มิลินตัดสินใจและพูดขึ้นมาว่า ข้าเลือกทางของข้า มิลินตะโกน แล้วฟาดใบมีดศักดิ์สิทธิ์ใส่รากไม้ที่หล่อด้วยเลือด รากต้นตาวสว่างวาบ เสียงแหลมสูงดังขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง วิญญาณของผีกะถูกดูดกลับไปสู่รากไม้เหมือนถูกยึดสัญญาคืน พญาผีกะกรีดร้องลั่น ก่อนจะถูกเปิดผนึกอีกครั้ง พันธะถูกคืน ผีกะถูกฝัง แต่ถ้าคำสาปถูกละเมิดอีก มันจะกลับมาอีกครั้ง ยายแสงได้กล่าวเอาไว้ ทุกคนพากันยืนมองต้นไม้ และกลับมาสงบ อีกครั้ง รู้ดีว่าไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการต่ออายุเวลาให้ยาวนานขึ้น เพื่อจะได้กลับมาทำพิธีอย่างสมบูรณ์แบบ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไป แล้วพบกันกับมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ใน อี พี หน้านะคะ